สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พี่น้องไทยและพี่น้องลาวครับ มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมจะมีข่าวสองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับคงเป็นข่าวประเด็นร้อนแรงของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับ เตรียมเข้ายึด ฐานลากวินแล้วนะครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ เหตุเกิดขึ้นในพื้นที่รัฐสินนะครับ กองทัพ พิทักษ์ประชาชนหรือว่ากองทัพปกป้องประชาชนนะครับ ยึด รถ ของกองทัพกบฏมินอองหลายไล่หกคันนะครับ แล้วก็ยุทโธอุปกรณ์อีกจำนวนมากนะครับ พี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ในพื้นที่ของ กองพลที่ห้านะครับ นั่นก็คือ แถวบริเวณฐานลากบินของกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับ ที่อยู่ ฝั่งแม่น้ำสารวินนะครับ ฐานลากวินวันนี้อยู่ อยู่ในพื้นที่ของ รัฐกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็ อยู่ตรงกลางของ ฐานทัพสหภาพกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้กองทัพพม่า ตกอยู่ใน ตรงกลางฐานทัพ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ล้อมรอบไว้นะครับ วันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับ ยังคงเกาะติดฐานลากวิน ของกองทัพพม่าอย่างเหนียวแน่น ขณะที่กองทัพพม่าตรวจการเคลื่อนไหวและยิง อาวุธหนักป้องกันฐานที่มั่นตัวเองหวั่นฐานกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู บุกยึดฐานทันทีครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์ชายแดนไทยและรัฐกะเหรี่ยงครับ ริมฝั่งแม่น้ำสารวิน แหล่งข่าวในพื้นที่กำลัง ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงและกองทัพ กบฏมินออนไลน์บริเวณฐานลากบิน ของกองทัพกบฏมินออนไลน์ครับพี่น้อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ โดยทางกองทัพกบฏมินออนไลน์ได้หลอกล่อให้ กองทัพกบฏมินออนไลน์ได้ ใช้โดรนนะครับถึง สอง ลำนะครับ แล้วก็บิน สำรวจนะครับในพื้นที่ของกองพลที่ห้าหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับใน ฐานที่ใกล้ๆกับฐานลากวินนะครับ แต่หน่วย ซุ่มยิงของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู หรือว่านักแม่นปืนของ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู นะครับแล้วก็ ยิงปืน ระยะไกลนะครับยิงตกโดรนของกองทัพกบฏมีนองลายตกไปสองลำครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะครับถ้าไม่ยิงไอ้เจ้าโดรนนี้ตกไปนะครับก็ น่าจะเข้าไปถ่ายภาพแล้วก็รู้พื้นที่ความเคลื่อนไหวของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับฐานที่อยู่ใกล้ๆกับ ฐานลากวินนั่นเองครับ แหล่งข่าวในพื้นที่ รัฐกะเหรี่ยงนะครับ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เปิดเผยว่าสถานการณ์ของพม่าฐานลากวินคาดว่าท่าน กองทัพกบฏมีนองลายริมแม่น้ำสารวินกองพันเคลื่อนที่เร็วสามสี่ศูนย์กำลังตกอยู่ในภาวะตึงเครียด และ ขาดแคลนเสบียงอาหารอย่างหนักครับพี่น้องวันนี้ เนื่องจาก กองทัพกบฏมีหนองลายซึ่งเป็น ลูกพี่ใหญ่นะครับไม่สามารถ ส่งเสบียงอาหารให้กับกองทัพเหล่านี้ได้นั่นก็คือกองพลเคลื่อนที่เร็วสามศูนย์สี่ฐานลากวินนั่นเองครับ ที่ผ่านมาพี่น้องจะเคยได้ยินข่าวแล้วนะครับที่ข้าวสารเจ็ด เจ็ดร้อยกระสอบนะครับเตรียมที่จะ ส่ง ไปอย่างฐานลากวินนะครับแล้วก็ผ่าน ต้องผ่าน กองพลที่ห้านะครับซึ่ง ในขณะนั้นนะกองพลที่ห้า เค เอ็น ยู ไม่ยอมให้ผ่านนะครับ ถึงวันนี้ผมคิดว่า ถ้าไม่อดตายก็ จะโดนยิงตายในไม่ช้านะครับฐานลากวินของกองทัพกบฏมินออนไลน์ครับพี่น้องครับ ก็ดูรู้สถานการณ์กันต่อไปนะครับว่า ผมคิดว่าในเร็วๆนี้นะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ครับต้องเข้า ต้องเข้าไปยึดฐานที่มั่น ฐานลากวินแห่งนี้แน่นอนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับทหารเมียนมา หรือว่าทหารกบฏมีนองลายที่อยู่ในฐานลากบินนะครับเคยยิงปืนคอหกสิบ และปืนคอแปดสิบเอ็ดนะครับเข้าไปอย่างเป้าหมาย ที่คาดว่าทหาร เค เอ็น ยู เคลื่อนไหวในพื้นที่ดังกล่าวจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นัด ซึ่งการยิงอาวุธดังกล่าวไม่กระทบต่อทหาร เค เอ็น ยู แต่อย่างไรครับ สถานการณ์โดยรวมใน ปัจจุบันนะครับทางการพม่ายังคงส่งเจ้าหน้าที่และตำรวจ ออกทำการ จับกุมผู้ที่ ออกมาขับไล่ต่อต้านกบฏมินออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับหลายสาขาอาชีพ พี่น้องประชาชนคุณหมอ และพยาบาล และนักศึกษาและครูนะครับ จากเหตุการณ์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมาครับพี่น้องทำให้บ้านเมือง ในประเทศพม่า วุ่นวายไปทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐพม่ารัฐฉานรัฐกะเหรี่ยง รัฐกะสินและทุกๆรัฐวันนี้ ก็วุ่นวายนะครับเนื่องจากไม่ยอมรับ การเข้ามายึดอำนาจของกบฏมินออนไลน์นั่นเองครับ นะครับก็รอดูสถานการณ์ฐานนักบินนะครับผมคิดว่าในเร็วๆนี้นะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ต้องยึดได้แน่นอนครับเนื่องจากวันนี้ ฐานทัพแห่งนี้นะครับฐานนักบินสามศูนย์สี่กองพลขึ้นที่เร็วแห่งนี้นะครับ ไม่มีเสบียงอาหารที่จะกินแล้วนะครับถ้าไม่อดตายก็ ลนยิงตายแน่นอนครับก็รอดูอีก ไม่ช้านี้นะครับผมคิดว่าเร็วๆนี้นะครับพี่น้องครับก็ รอดูกันต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันนะครับ วันนี้นะครับ กองทัพปกป้องประชาชนหรือว่ากองทัพ พิทักษ์ประชาชนนะครับในพื้นที่ รัฐชินนะครับ วันนี้นะครับในรัฐชิน ได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับกองทัพพิทักษ์ประชาชน ซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนนะครับที่ ก่อตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับก็มีกำลังพลอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ห้าร้อย คนนะครับอาวุธประจำกายก็มีเช่นปืนไรเฟิลปืนแก๊ปและ ปืนต่างๆนะครับยุทโธปกรณ์ก็พอมีบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับเวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ กองทัพพิทักษ์ประชาชนหรือว่ากองทัพปกป้อง พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐซินนะครับ ก็เลยหลักซุ่มโจมตีขบวนรถ ของลูกน้องของมินออนไลน์นะครับลำเลงเสบียง อาหารเข้ามาในพื้นที่รัฐซินนะครับหกคัน รถนะครับ กองทัพ พิทักษ์ประชาชนหรือว่ากองทัพปกป้องประชาชนในพื้นที่รัฐชินนะครับก็ซึ่งมี กำลังพลอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนนะครับก็ได้ ซุ่มโจมตีขบวนรถของลูกน้องของกบฏมินออนไลน์นะครับ แต่รายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับวันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับก็รออีกหน่อยนะครับ แต่ที่แน่ๆลูกน้องของกบฏมินออนไลน์นะครับไล่หนีไป ทิ้งรถ ขนส่งเสบียงอาหารแล้วก็ หนีไปนะครับ กองทัพพิทักษ์ประชาชนยึด รถไล่ทางหกคันครับพี่น้องแล้วก็ยึดไล่ยุทโธปกรณ์ ปืนหรือว่ายุทโธปกรณ์ต่างๆของลูกน้องกบฏมินออนไลน์ได้เป็นจำนวนมากนะครับก็รถหกคันนะครับ ก็วันนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดในรัฐชินนะครับ ผมคิดว่าอีกไม่ นานนะครับกองทัพกบฏมินออนไลน์ต้องประกาศใช้ กฎอัยการศึกในรัฐชินนี้แน่นอนนะครับ ก็น่าเปลี่ยนห่วงนะครับสำหรับ พี่น้องที่อยู่ในรัฐชินและกองทัพ พิทักษ์ประชาชนหรือว่ากองทัพปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ กองทัพนี้นะครับเพิ่งประกาศก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไม่นานนะครับก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ หรือว่าไม่เกินสองสัปดาห์นะครับที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาในรัฐชินนะครับไม่มีกองกำลังเป็นของตัวเองนะครับ จากการที่พี่น้องในรัฐชินออกมาชุมนุมขับไล่กองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับก็เลยถูกทาง กองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับ ไล่จับกุมพี่น้องที่อยู่ในรัฐชินไปเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในรัฐชิน ถูกทางกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับไล่ปราบปรามและยิงตายพี่น้องที่อยู่ในรัฐชิน ก็มีบ้างนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ทำไม พี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐชิน จึงไม่ทนอีกต่อไปนะครับก็เลยตั้ง กองกำลังพิทักษ์ประชาชนขึ้นมานะครับวันนี้ก็มีกำลังพลประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนนะครับ ก็น่าเป็นห่วงครับเนื่องจาก กองทัพพิทักษ์ประชาชนและ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็มียุทโธปกรณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ กองทัพพิทักษ์ประชาชนและ กองทัพ ปกป้องประชาชนนะครับที่พี่น้องประชาชนก่อตั้งขึ้นมาในรัฐชินนี้นะครับ วันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับถ้ากองทัพกบฏมินออนไลน์ประกาศใช้กฎอัยการศึกนะครับเนื่องจาก กองทัพปกป้องประชาชนยังไม่มีอาวุธหนักนะครับอาวุธที่หนักๆก็ยังไม่มีนะครับพี่น้องนี่แหละครับที่น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจาก แตกต่างจากกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเรามาดูเช่นกองทัพรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส ของสยดศึกและ กองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ครับแล้วก็ กองกำลังเอกราชกสินหรือว่า เค ไอ เอ ครับ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ผมกล่าวมานี้นะครับก็ค่อนข้างพร้อมนะครับยุทโธปกรณ์ และกำลังพลก็เยอะนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับกำลังพลนะครับพร้อม ทุกอย่างนะครับ แต่กองกำลังพิทักษ์ประชาชนครับ วันนี้อาวุธก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ ถ้าจะรบกับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายจริงๆนะครับผมคิดว่า ก็ไม่รู้จะ สู้ไล่อีกนานแค่ไหนนะครับเนื่องจาก อาจจะไล่ฝึกฝนมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ฝึกฝนแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะครับนี่ก็ ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนที่อยู่ในรัฐชินนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ในรัฐชินนะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องครับก็ข่าวเคลื่อนไหว ในพื้นที่ รัฐกะเหรี่ยงและรัฐชินนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับถ้ามีข่าว อะไรอัปเดตมาใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมและเข้ามา กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องของผม ตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ